ทุกคนรู้ไหมครับว่าตัวอักษรกัวนั้นมีความหมายว่าอย่างไร
มีความเป็นมาอย่างไร
และมีความสำคัญอย่างไรต่อชาวจีน
ถ้าหากว่าทุกคนยังไม่รู้ เชิญมารับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
มองจีนผ่านตัวอักษรจีน
มองจีนผ่านตัวอักษรจีน สวัสดีค่ะน้ำค่ะ
สวัสดีครับต้นครับ
และนี่ก็เป็น EP ที่ 3 ของรายการมองจีนผ่านตัวอักษรจีนแล้วนะคะ ซึ่ง EP แรกเราได้พูดถึงตัวเทียน และ EP ที่ 2 คือเฟิงฉุย ที่ต่างก็มีความเชื่อมโยงกับธรรมชาติ และความเชื่อของชาวจีน และในวันนี้ตัวอักษรที่พวกเราจะมานำเสนอ ก็มีความสำคัญกับชาวจีนเช่นกันค่ะ นั่นก็คือตัวอักษรกัวนั่นเองค่ะ
หลายคนคงจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าตัวอักษรกัวนั้นหมายถึงประเทศ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าความหมายที่แท้จริงของมันคืออะไร ถ้าทุกคนไม่รู้เราไปฟังกันเลยครับ กัวนะครับหมายถึงเมืองแรกสุด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอารยธรรม ต้องมีมาตรฐานถึง 3 ประการ ก็คือ 1. ต้องมีเมือง 2. นะครับต้องสามารถรองรับประชาชนได้ และ 3 นะครับต้องมีตัวอักษรครับ แต่ว่าถ้าไม่มีตัวอักษรนะครับ ความคิดและวัฒนธรรม ก็ไม่สามารถรักษาและเผยแพร่ออกไปได้ครับ
อ๋อ ตัวอักษรกัวมันมีความหมายว่าอย่างนี้นี่เอง เอ๊ะว่าแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าตัวอักษรกัวมีวิวัฒนาการมาอย่างไร มีความสำคัญและความเชื่อต่อชาวจีนอย่างไร ถ้าหากว่าทุกคนยังไม่รู้ งั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวอักษรกัวนะคะ มีวิวัฒนาการมาจากอักษรกระดองเต่าหรือว่าเจียหูเหวินค่ะ โดยในตอนแรกนะคะจะเป็นคำว่าหัว ด้านซ้ายจะมีตัวโขที่หมายถึงประชากร และด้านขวาก็คือตัวเกอ ซึ่งในสมัยโบราณหมายถึงอาวุธค่ะ เอาไว้ปกป้องประเทศและเป็นตัวแทนของกองทัพค่ะ
ต่อมานะครับในอักษรสำริดได้มีการเพิ่มเส้นแนวนอนถึง2เส้นทั้งด้านบนและด้านล่างครับ หมายถึงผู้คนถืออาวุธมาปกป้องอาณาเขตของตนเองครับ และการที่เป็นประเทศได้นั้นนะครับ ต้องมีเงื่อนไขถึง4ประการ ก็คือ 1. ประชากรหรือว่าโค 2. ที่ดินหรือว่า E ครับ 3. อาวุธหรือว่าเกอครับ และ 4. ขอบเขตหรือว่าฟังควงนะครับ ก็คือกรอบสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ล้อมรอบนั่นเองครับเมื่อนำเงื่อนไขทั้ง4มารวมกันก็จะกลายเป็นตัวอักษรกัวนั่นเองครับ
และในช่วงที่หงซิ่วเฉวียนสถาปนาอาณาจักรสวรรค์ไทปิงในเมืองหนานจิงนะคะ แต่เนื่องจากแนวคิดเกี่ยวกับศักดินาและเรื่องโชคลางความเชื่อของเขาคำว่ากัวนะคะไม่ควรคล้ายกับคำว่าหัวซึ่งหมายถึงสงสัยหรือว่าข้อสงสัยนะคะ เพื่อที่จะสถาปนาอำนาจเบ็ดเสร็จนะคะ เขาจึงเปลี่ยนตัวอักษรด้านใน จากตัวอักษรหัวมาเป็นตัวอักษรหวังค่ะ เพื่อให้สอดคล้องกับคำที่ประกาศตนเองว่าราชาแห่งสวรรค์ค่ะ และนี่ก็ถือเป็นแนวคิดที่สำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือดินแดนที่ไม่ใช่กษัตริย์ภายใต้สวรรค์ทั่วไปค่ะ
ในสมัยเว่ยจินนะครับ ได้เปลี่ยนตัวอักษรด้านในกลายเป็นตัวหมิน เพื่อเป็นการให้ความสำคัญกับประชาชน และสะท้อนแนวคิดที่ว่าประเทศนะครับให้ความสำคัญกับประชาชนมากกว่าพระมหากษัตริย์นั่นเองครับ
และหลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการเพิ่มกรอบล้อมรอบหรือว่าฟังควันค่ะ และพวกนะคะที่อยู่ด้านในหรือว่าก็คือผู้คนถืออาวุธค่ะ เพื่อเป็นการแสดงถึงการครอบคลุมพื้นที่ไม่ให้ขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ และเพื่อเป็นการปกป้องพื้นที่อาณาเขตของตนเองด้วยนะคะ ซึ่งนอกจากนี้ยังถือเป็นสัญลักษณ์ของพรมแดนและการป้องกันประเทศค่ะ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มชาติพันธุ์ของประเทศจีนทั้ง 56 ชนชาตินะคะ ซึ่งก็คือพื้นที่โดยรอบที่คนจีนอาศัยอยู่ มีชนชาติอื่นๆอยู่ค่ะ ชนชาติของเราอาศัยอยู่ตรงกลางในหมู่พวกเขานะคะ ดังนั้นเราจึงเรียกตนเองว่าจงกัวค่ะ ดังนั้นนะคะคำว่าจงกัวจึงหมายถึงตรงกลางหรือว่าในภาษาจีนก็คือจงเจียนนั่นเองค่ะ
และสุดท้ายนะครับ เพื่อลดความซับซ้อนของตัวอักษรลง จึงยกคำว่าขั้วข้างในนะครับ ออกมาเปลี่ยนเป็นยี่ที่มีความหมายว่าหยก ซึ่งหมายถึงชีวิตและทรัพย์สินอันมีค่าของประชาชนนั่นเองครับ และโครงสร้างของตัวอักษรกัวนะครับ ยังสะท้อนให้เห็นถึงการแสวงหาอาณาเขตของประเทศ และความมั่งคั่งของชาวจีนโบราณด้วยครับ แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าคนจีนมองผ่านตัวอักษรกัวยังไง จะรู้จักคนจีนผ่านตัวอักษรกัวยังไง และตัวอักษรกัวนั้นสื่อถึงอะไรบ้าง เราไปดูต่อกันเลยครับ
คนจีนไม่ได้มองตัวอักษรกัวแค่แปลว่าประเทศเท่านั้นนะคะ ในด้านของวัฒนธรรมในระบบกษัตริย์ของจีนโบราณ ตัวอักษรกัวหมายถึงความรับผิดชอบของผู้ปกครองในการปกครองและพัฒนาประเทศ พระมหากษัตริย์เป็นตัวแทนและผู้นำประเทศค่ะ บ่งบอกว่าพระมหากษัตริย์ควรมุ่งมั่นเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ และห่วงใยความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนค่ะ
และตัวอักษรกัวนะครับ ยังมีความหมายทางศาสนาและจิตวิญญาณด้วยครับ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสวรรค์และโลก เป็นการแสดงแนวคิดเรื่องโชคชะตาของชาวจีนโบราณครับ ผู้คนนะครับเชื่อกันว่าประเทศและการพัฒนาของเขานะครับ ถูกกำหนดโดยสวรรค์ครับ และนอกจากนี้นะครับ ตัวอักษรกัวยังมีความหมายแฝงทางศีลธรรมและจริยธรรมอีกด้วยครับ
ในวัฒนธรรมจีนนะคะ ตัวอักษรกัวเป็นแนวคิดที่สำคัญและลึกซึ้งค่ะ ซึ่งแสดงถึงความรู้สึกเป็นเจ้าของเอกลักษณ์และเกียรติยศส่วนรวมของผู้คนค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ เทศกาลดั้งเดิม วรรณกรรมและนิทานพื้นบ้านของจีนส่วนมากนะคะ จึงสะท้อนให้เห็นถึงความหมายของประเทศอย่างชัดเจนค่ะ เช่น เทศกาลชุนเจียนะคะ เป็นหนึ่งในเทศกาลดั้งเดิมที่สำคัญที่สุดของชาวจีนค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ผู้คนจะเฉลิมฉลอง และเป็นเวลาที่ครอบครัวจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ และในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ผู้คนจะกลับบ้านเกิดเพื่อรวมตัวกันไหว้บรรพบุรุษค่ะ
และคำว่ากฎนะครับ ยังสื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ เป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาและความก้าวหน้า ความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนครับ เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนนะครับทำงานหนักเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศครับ แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าคนจีนมีมุมมองต่อคำว่ากฎว่าอย่างไรบ้าง เราไปฟังกันต่อเลยครับ
ตัวอักษรกัวนะคะ ไม่เพียงแต่เป็นตัวแทนของประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของแผ่นดินผู้คนและกองทัพอีกด้วยค่ะ ในวัฒนธรรมจีนโบราณนะคะคำว่ายื่ที่แปลว่าหยก ยังถือเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความดีงามค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนของประเทศที่มีคุณธรรมและอารยธรรมคำว่ายื่นะคะ จากวิวัฒนาการมาจนถึงปัจจุบัน คนจีนในอดีตนะคะ จะเน้นไปที่อาวุธ ซึ่งก็คือเกอที่อยู่ด้านในค่ะ แต่คนจีนในปัจจุบันนะคะ ที่ได้ย่อตัวอักษรมาเป็นตัวยื่แล้วนั้นนะคะ สะท้อนให้เห็นว่า แม้ตัวอักษรจีนจากตัวเต็มลดมาเป็นตัวย่อ แต่การย่อนั้นนะคะ ความหมายไม่ได้หายไป ยังคงความหมายที่ดีเอาไว้อยู่ และยังสื่อให้เห็นถึงการให้ความสำคัญกับประเทศและสิ่งที่มีอยู่ในประเทศค่ะ และนี่ก็คือมุมมองของชาวจีนที่มีต่อคำว่ากัวนั่นเองค่ะ
โอ้โห แค่ตัวอักษรกัวเพียงตัวเดียวก็มีวิวัฒนาการมาเป็นเวลายาวนานมากเลยนะครับเนี่ย ทั้งยังมีทั้งความหมาย ความเชื่อ และความสำคัญอย่างลึกซึ้งต่อชาวจีนเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ เป็นตัวอักษรที่มีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก่อนที่พวกเราจะจากกัน พวกเราขอนำเสนอคำศัพท์และสำนวนเล็กๆน้อยๆที่มีความน่าสนใจ ซึ่งเกี่ยวข้องกับคำว่ากัวจะมีอะไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับคำว่ากัวนะคะ คำแรกก็คือกัวกวนค่ะ แปลว่ามงกุฎแห่งชาติค่ะ ซึ่งก็คือตำแหน่งทางการสูงสุดในประเทศนั่นเองค่ะ คำที่สองนะคะก็คือกัวฮวาค่ะ แปลว่าดอกไม้ประจำชาติค่ะ
คำที่3นะครับก็คือกัวหุ้ยแปลว่าข้อห้ามระดับชาติครับ และคำที่4นะครับกัวฮุนแปลว่างานแต่งระดับชาติครับ หรือว่างานแต่งระหว่างราชวงศ์นั่นเองครับ ส่วนสำนวนที่เกี่ยวข้องกับคำว่ากัวนะครับ ที่พวกเรายกตัวอย่างกันมาคำแรกครับกัวอูเออร์จินนะครับ ก็คือประเทศหนึ่งประเทศไม่สามารถมีกษัตริย์ได้สององค์ครับ
และสำนวนสุดท้ายที่พวกเราได้หยิบยกมานะคะ นั่นก็คือ กัวฟู่หมินเฟิงค่ะ แปลว่าประเทศชาติร่ำรวยประชาชนมั่งมีค่ะ
ตอนนี้นะครับก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับรายการมองจีนผ่านตัวอักษรจีน EP 3 EP กัวครับ
หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบเนื้อหาที่พวกเรานำมาเสนอกันในวันนี้นะคะ
หากใครอยากรู้ว่าตัวอักษรตัวไหนมีความหมายว่าอย่างไร มีความเป็นมาอย่างไร มีความสำคัญต่อชาวจีนอย่างไร อย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ
ส่วน EP หน้าจะเป็นคำหรือว่าตัวอักษรอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe
กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนและคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ